สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะที่ 19 สิงหาคม 2564 ผมอยู่กับพี่
ไพโรจน์ครับผม
นี่
กิ๊กค่ะ
โอ้โห ทั้งสองท่านก็คือญาติธรรมนะครับ มาที่มูลนิธิพระสีวลีวันนี้ มาร่วมบุญนะครับ สมทบทุนเพื่อส่งเสริมรายการหาธรรม
ครับผม
รับพระสีวลีเสื้อตนนี้นะครับ สีอะไรครับ
วันนี้ผมได้ทั้งสีฟ้า สีขาว
โอ้โห
สีชมพ
โอ้โห มีหูมดเลย
จริงๆจะเอาทุกสีแล้วครับ
นะฮะ
แต่วันนี้ของมีไม่พอครับ
สีฟ้านี่กี่ค่ำครับ
21 ค่ำครับ
21อันนี้สีชมพูกี่ค่ำครับ
8 ค่ำค่ะ
8 ค่ำกำลังวันนะครับ ก็มอบแม็กด้วยนะครับ นี่แจกแม็กด้วยนะครับ นี่สีฟ้าครับ
ขอบคุณครับ
ใส่ได้เลยมีพระสีวลีนะครับ ก็เป็นเสื้อมงคลนะครับ ที่จะนำไปแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสร่วมบุญในการส่งเสริมรายการหาธรรมเป็นรายการธรรมะแล้วก็รายการธรรมะเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะต่อยอดจากพระสีวลีด้วย ซึ่งจะมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายนะครับ ก็มอบให้ท่านเป็นมงคลนะครับ ฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีเฮงนะครับร่วมบุญได้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ